ท่ามกลางผืนป่าลึกที่ไม่ค่อยมีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปมากนัก มีเสียงล่ำลือถึงอาถรรพ์ของหนังหน้าเสือสมิง ที่มันเคยถูกพรานฆ่าตายไปเมื่อ 10 กว่าปีก่อน และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่ามันตกไปอยู่ในมือของพรานคนไหน หลังจากพรานผู้สยบเสือสมิงนั่นได้ตายจากไป ด้วยวัยชราตามธรรมชาติ หนังหน้าเสือซึ่งเป็นของต้องห้ามนั่นว่ากันว่า หากผู้ใดที่เก็บรักษาหรือว่าครอบครองมันเอาไว้ ก็จะได้รับพลังอาคมสูงส่ง จากความอาถรรพ์ของหนังหน้าเสือที่ถูกลงอักขระอาคมเอาไว้ จากพรานที่ฆ่าตายและสะกดวิญญาณของมัน คนผู้นั้นจะต้องแลกมาด้วยการต้องกลายร่างเป็นเสือสมิงกระหายเลือด และสุดท้ายก็จะต้องจบชีวิตลงด้วยคำสาปของมัน หากว่าไม่มีวิชาอาคมแกร่งกล้าเพียงพอ ที่จะสามารถควบคุมหนังหน้าเสือสมิงอาถรรพ์นั่นได้ ในช่วงค่ำของวันหนึ่ง ขณะที่ตาช่วงพรานรุ่นใหญ่แกอยู่บนนั่งห้าง เพื่อจะรอให้สัตว์ป่าผ่านเข้ามาให้ยิง ก็มีเสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้นไปทั่วแนวป่า ใกล้บริเวณที่แกนั่งห้างอยู่ ก่อนที่เสียงร้องอย่างน่าสยดสยองนั่นจะเงียบลง ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่าทึบ ก็มีร่างของพรานหนุ่มผู้หนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ ร่างของพรานหนุ่มผู้นั้นเนื้อหนังถูกกัดฉีกออกเป็นชิ้นๆ ใกล้กับร่างของเหยื่อ ก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มของสัตว์ร้ายตัวใหญ่มหึมา ไอ้ลายเสือโคร่ง มันกำลังใช้กรงเล็บและคมเขี้ยวอันแหลมคมของมัน ฉีกกระชากเอาเนื้อหนังของเหยื่อออกมาอย่างโหดเหี้ยม ดวงตาสีเหลืองอำพันจ้องไปที่ร่างไร้วิญญาณ ก่อนที่มันจะเงยหน้าสูดกลิ่นอายอากาศรอบๆตัว มันถึงได้รู้สึกได้ถึงสายตาของใครคนหนึ่งกำลังจับจ้องมองมันอยู่ในความมืด ตาช่วงพรานรุ่นใหญ่เรืองอาคม จากหมู่บ้านที่อยู่ในผืนป่าละแวกใกล้เคียงกันสองสามหมู่บ้าน แกยืนแน่นิ่งอยู่ใต้เงาต้นไม้ใหญ่ แกได้ยินเสียงร้องก่อนที่เหยื่อจะถูกฆ่าตาย จึงตามรอยมาจนได้พบกับเจ้าปีศาจร้ายตัวนี้เป็นๆ แกจ้องมองพินิจพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง ก็รู้ได้ว่าไอ้เสือนี่มันไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไป เพราะเมื่อดูจากลักษณะท่าทางของมันนั้นแฝงไปด้วยไหวพริบและฉลาดราวกับมนุษย์ ไอ้ลายเสือสมิง ตาช่วงแกบ่นพึมพำเบาๆ เพราะเคยได้ยินข่าวว่ามีพรานหนุ่มจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้ครอบครองหนังหน้าเสือสมิง แล้วก็หายตัวไปในผืนป่าลึก หลังจากที่หายตัวไปก็ไม่มีใครพบเจอชายหนุ่มนั่นอีกเลย แต่ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นปีศาจลายเสือสมิงแบบนี้ ไอ้ลายเสือสมิงนั่นเหมือนจะรู้ตัว มันส่งเสียงร้องคำรามเบาๆ ก่อนจะถอยหลังกลูดไปเล็กน้อย มันรู้ว่าไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกับเหยื่อที่ผ่านๆมา พลังอาคมของพรานรุ่นใหญ่ผู้นี้ที่มันสามารถจะสัมผัสได้ก็ทำให้มันหวาดประแวงจนรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาบ้าง ร่างมหึมาของมันก็เริ่มหดเล็กลงอย่างรวดเร็วขนลายพาดกรกลับคืนเป็นหนังของมนุษย์เพียงแค่พริบตาเดียวร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็เปลี่ยนเป็นร่างของชายหนุ่มแม้จะไม่เคยได้พบหน้าค่าตากันมาก่อนแต่ช่วงก็พอจะเดาออกว่าชายหนุ่มผู้นั้นก็น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่แกเคยได้ยินมาว่าเป็นผู้ที่ครอบครองหนังหน้าเสือสมิงเอาไว้เมื่อร่างของชายหนุ่มกลับคืนมาเป็นคนก็พูดขึ้นมาเบาๆว่าตาช่วงน้ำเสียงแหบพล่าเหมือนคนที่ไม่ได้พูดมานานหมายความว่าชายหนุ่มนั่นรู้จักชื่อเสียงของตาช่วงมาก่อนร่างของชายหนุ่มที่สวมเสื้อผ้าลำลองเก่าๆเปื้อนเลือดแสดงแววตาให้เห็นถึงความหวาดกลัวสับสนและหวาดหวั่นตาช่วงแกกำด้ามมีดหมอเอาไว้แน่น ดวงตานิ่งสงบแต่แฝงไปด้วยความเยือกเย็นไอ้หนุ่มนี่มันเป็นเสือสมิงไปแล้วไม่มีทางที่จะหวนกลับไปเป็นคนได้อีกช่วงเวลาเดือนกว่าๆที่ผ่านมานั่นมันได้ฆ่าชาวบ้านและพรานตายไปหลายคนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านใกล้ผืนป่าจนไม่กล้าพากันเข้ามาหากินส่วนตัวของตาช่วงเองทุกครั้งที่เข้ามาล่าสัตว์ในป่าแกก็จะหาร่องรอยมันทุกครั้งแต่เหมือนว่ามันจะแคล้วคลาดจากแกไปทุกครั้งเช่นกันเหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่าจะเจอเข้ากับอะไรแต่สุดท้ายแกก็มาเจอกับมันเข้าในที่สุดช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสยดสยองหลังจากที่มันฆ่าเหยื่อตายก็กลายเป็นตัวของมันเองที่เริ่มรู้ตัวว่ากำลังจะตกอยู่ในกับดักอาคมโบราณของตาช่วงเข้าแล้วมันพยายามถอยหลังช้าๆก่อนที่จะหันหลังหนีสุดชีวิตเข้าไปในเงามืดของป่าตาช่วงแกไม่ได้คิดที่จะไล่ตามมันไปก่อนจะยกมือขึ้นพนมบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดให้ล่องลอยไปตามสายลมที่พัดวูบผ่านพุ่มไม้ไป เอ็งหนีไม่รอดหรอกไอ้เสือสมิงแต่ทว่าครั้งนี้ชายหนุ่มเสือสมิงนั่นก็สามารถวิ่งหนีไปได้แต่ว่าตาช่วงแกไม่ได้ใจร้อนที่จะตามล่ามันปล่อยให้มันลอยนวลใช้ชีวิตไปก่อนเพราะใกล้จะถึงเวลาแตกดับของมันแล้วจนเมื่อผ่านไปอีกร่วมสัปดาห์ตาช่วงแกก็เข้าป่าไปอีกครั้งด้วยความมุ่งหมายที่จะตามล่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นให้ได้ครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะเข้าไปล่าสัตว์หลายวันที่แกรอเวลาเพื่อจะตามล่ามันไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันรู้จักป่าเป็นอย่างดีและเฉลียวฉลาดพอที่จะเลี่ยงกับอันตรายที่จะพบเจอเพราะว่ามันรู้จักกิตติศัพท์ของตาช่วงเป็นอย่างดี ว่าแกมีวิชาอาคมที่เข้มขลังเกินกว่าที่มันจะต่อกรได้ง่ายๆช่วงค่ำๆของคืนสุดท้ายในการล่าหลังจากที่ตาช่วงแกดักซุ่มรออยู่นานชายหนุ่มซึ่งเป็นเสือสมิงก็ได้เดินดิ่งผ่านเข้ามาบริเวณที่แกดักซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในความมืดเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มใกล้เข้ามาถึงตัวตาช่วงแกก็โผล่พรวดออกมาปรากฏตัวให้เห็นทำเอาชายหนุ่มเสือสมิงนั่นถึงกับตกใจผงะถอยหลังออกไปหน่อยก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นเสือลายพาดกรขนาดใหญ่เหมือนกับร่างเสือสมิงที่มันได้ฆ่าคนตายไปครั้งก่อนพยายามจะพุ่งกระโจนเข้าใส่ตาช่วงที่ชักมีดอาคมออกมาแกว่งไกวต้องการที่จะเสียบเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงให้ได้ตาช่วงแม้จะเป็นพรานรุ่นใหญ่ที่มีอายุมากแล้วแต่ความรวดเร็วว่องไวก็ไม่ต่างอะไรกันกับพรานหนุ่มๆแกได้จังหวะเสียบมีดอาคมเข้าไปที่ร่างของมันได้แผลหนึ่งทำเอาไอ้ลายเสือสมิงถึงกับสะดุ้งโหยงร้องคำรามลั่นเมื่อได้บาดแผลและเกิดความเจ็บปวดมันก็เกิดความหวั่นไหวหวาดกลัวมากขึ้นถอยหลังวิ่งกระโจนออกไปจากที่นั่นทันทีโดยที่ตาช่วงแกวิ่งตามไปติดๆจนสุดท้ายแล้วไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็ถูกไล่ต้อนมาจนมุมที่ริมหน้าผามันหันหลังมาร้องคำรามลั่นด้วยดวงตาเปล่งประกายสีเหลืองอำพันเขี้ยวขาวงงที่ยาวอยู่แล้วก็งอกยาวออกมาอีกขนลายผาดกรก็เริ่มงอกยาวและตั้งชูเหมือนจะข่มขู่ให้ตาช่วงนั้นหวาดกลัวบ้างนั่นมันอาจจะเป็นการแสดงพลังลึกลับของมันในครั้งสุดท้ายบาดแผลที่ถูกมีดอาคมจ้วงแทงไปเลือดแดงฉานสดๆก็ยังพุ่งไหลทะลักออกมาไม่หยุดเบื้องหลังก็เป็นหน้าผาเบื้องหน้าก็มีดอาคมและพรานที่รู้ดีว่าเป็นผู้ที่มีอาคมขลังที่มันไม่สามารถจะต่อกรได้เฮือกสุดท้ายที่มันจะสามารถรอดตายจากครั้งนี้ไปได้ก็คือการพุ่งกระโจนเข้าใส่ตาช่วงด้วยฤทธิ์อาถรรพ์ของหนังหน้าเสือในเฮือกสุดท้ายกรงเล็บของมันตะปบตบเข้าที่ร่างของตาช่วงอย่างแรงพร้อมกับมีดอาคมของตาช่วงเองก็จ้วงแทงเข้าไปที่กลางหน้าอกของมันจนมิดร่างของแกถูกกรงเล็บของมันเซถลาออกไปหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับเสียหลักเพราะแกได้ตั้งท่ารออยู่ก่อนแล้วมีดอาคมที่ถูกชักออกมาก็แทงกระซวกใส่เข้าไปอีกแผลบริเวณกลางหน้าอกตัดขั้วหัวใจของไอ้ลายเสือสมิงนั่นจนขาดสะบั้นมันส่งเสียงกรีดร้องคำรามลั่นไปทั่วทั้งผืนป่าก่อนที่ร่างของมันจะชักกระตุกเกร็งตัวแข็งทื่อล้มตึงลงไปกับพื้นต่อหน้าต่อตาของตาช่วงดวงตาสีเหลืองอำพันของมันก็ค่อยๆหม่นและกลายเป็นสีขาวขุ่นในที่สุดก่อนที่ไอ้ลายเสือสมิงจะสิ้นลมหายใจขาดใจตายทั้งที่ดวงตาของมันยังค้างเติ่งอยู่แบบนั้นร่างของมันก็ค่อยๆกลับคืนร่างมาเป็นคนอีกครั้ง ใบหน้าของชายหนุ่มที่เคยมีชีวิตชีวา บัดนี้ได้ซีดเผือก นอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจอยู่ที่หน้าผานั่นเอง ตาช่วงแกยืนจ้องมองร่างของชายหนุ่มอย่างนิ่งเงียบ แกรู้ดีว่าคำสาปนี้ไม่มีวันจบสิ้น หากว่าหนังหน้าเสือสมิงนั่นยังตกไปอยู่ในมือของใครสักคนอีกครั้ง แกจึงนั่งลงหลับตา เริ่มร่ายคาถาอาคมขลัง สะกดกำกับร่างของชายหนุ่มเสือสมิงนั่นเอาไว้ แล้วก็จัดการหาไม้แห้งมาเผาร่างของชายหนุ่มนั่นทิ้ง ให้มอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านไปพร้อมกับหนังหน้าเสือสมิงนั่น ผืนป่าที่เงียบสงบอยู่ครู่ใหญ่ จู่ๆก็มีสายลมพัดพาเอาความเย็นยะเยือก ผ่านยอดไม้เข้าไปกระทบกับที่ริมหน้าผานั่น ก่อนจะพัดผ่านเอาเถ้าถ่านของชายหนุ่มที่ถูกเผาไหม้ หอบลอยหายพัดไปกับสายลมจนหมดสิ้น ผืนป่าจึงได้กลับมาสู่ความปกติอีกครั้ง เสียงจิ้งหรีดเลไลเริ่มกรีดร้อง สัตว์ป่าที่ออกหากินในช่วงเวลากลางคืน ส่งเสียงกลูร้องเรียกพวกฝูง พากันเดินออกมาแทะเล็มกินยอดหญ้าอ่อน เพราะมันต่างก็สัมผัสได้ถึงช่วงเวลาที่ปลอดภัย ตาช่วงแกรีบเดินออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันที และเดินดิ่งกลับไปที่หมู่บ้านของตนเอง เพราะไม่ได้ตั้งใจเข้ามาล่าสัตว์ตั้งแต่แรก